หมูปิ้ง โอ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วกู้ภัยมาแล้ว มุดเข้าไปยังหยังเนี่ย เดี๋ยวดึง
ปิ้งเอ้ยปิ้งเอ้ย
ดีไง
ปิ้ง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 แม่
ไป โอ้ย ดื้ออย่าบอกหู้
โอ้มันเป็นตะก้นเขาเนี่ยอย่างเขาจะล้ม
ปิ้งเอ้ย
มันกราบนั่นมาเฮ้ล่ะ
ไอ้พวกนี้เนี่ย
ต้องหัวมันขำในหูอย่า ไหนก็ได้
แล้วป้ากี่โมงเนี่ย
มันก็
ทำประตูออกไปได้เนาะ หมูปิ้ง
จริง
เนี่ย
4 เดือนเนี่ยครับ
ไงเนาะ
มันเป็นพันธุ์อยู่นะ
พันธุ์ลาบราดอร์ผสมครับ
หมาที่มันเอาหัวไปขำในอายุแต่ละ
ประมาณ4 เดือนครับ
อืม เป็นพันธุ์อยู่นะ
พันธุ์ไอ้ลาบราดอร์ผสม เมือง
เลี้ยงไว้เหมือนแล้วล่ะ
ครับเรื่องไอ้ประมาณ 3 เดือนครับ ได้มาเดือนปลาย
อืม อืม โดยปกติแล้วมัน จะมีนิสัยจะได้ครับ
มันก็ ดื้อๆซนๆเนี่ยครับ
ล่ะ
ครับแต่มันก็บอกคุยของอย่างเขา
อืมครับ
ครับเล่นเล่นกับละออน
ที่เกิดเหตุเนี่ยมันเป็นไปจะได้เขาไปซ่อหามันจะได้ตอนแรก
อ๋อตอนแรกมันผมบหันมันอยากแล้วก็ห้องกุญแจห้องแล้วมันจะมาหาเลย
อืม
หมูปิ้งหมูปิ้งเนี่ยนะครับมันก็จะมาหาแล้วที่นี่มันหมาเงียบปิ้งเว้ย ก็เลยเดินเสาะพอนี่แบบมันขำอยู่หูเนี่ยครับ ออกมาได้งิ้งงิ้ง
เออ เขาช่วยมันจะได้ครับ
เอาไอ้ ค้อนครับตอนแรกว่าจะเอามาสกัด แล้วนี่ออกแบบมันเป็นบล็อกเนาะ ก็เลยใช้ค้อนบุ๊บไอ้นี่ออกเลย บุ๊บบล็อกออกเลยครับ
เขาคิดว่ามันติดมาประมาณเหมือนก่อน
บ่เหมือนครับเพราะว่าไอ้ ตอนแรกอาหารมันอยู่นะ
อืม
นั่นแหละขึ้นบ้านไปแล้วก็สกำเนี่ย
อืม สกรรมนี่ป้ามัน
ครับ ครับสกำไอ้สกำก็ลงมาก็ห้องหามัน
อืม
ครับตอนเจ้า <laughs> ห้องหาแล้วก็เงียบปิ้งไง
หายไปเนี่ย
เลยเสาะพอ
หัวเขา
ตามภาษานะครับเนาะ
ลาบใส่ได้ก็เลย
มุนเหรอ